เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการ อัปเดตธรรมะ ก็ได้มาพบปะกัน วันนี้นะจะได้นำเรื่องราวของบุตร ของคนที่เลี้ยงโค มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเครื่อง เตือนสติเตือนใจ ของพวกเราทั้งหลาย นะไม่ให้ประมาทในชีวิต การดำรงชีวิตของตนเองนั้น ต้องเป็นไปในทางกุศลทางบุญ นะจึงเป็นชีวิตที่ดีงาม พระพุทธองค์ท่านเล่าไว้ว่าสมัยนั้น ท่านได้อยู่ที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ท่านพูดถึงบุตรของบุคคลที่เลี้ยงโค ซึ่งในเมืองสาวัตถีนั้นมีบุรุษคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพ ฆ่าโค เป็นอาชีพในการฆ่าโคตลอดชีวิต นะ ทำมาได้55 ปี นะพอฆ่าเสร็จแกก็จะเอาเนื้อที่อร่อยเนื้อล่ำมันไปปิ้งกินกับลูกกับภรรยา ส่วนเนื้อที่เหลือแกก็จะเอาไปขาย วันไหนที่แกกินข้าว นะไม่มีเนื้อวันนั้นจะกินข้าวไม่ลง นะกินข้าวต้องมีเนื้ออยู่ตลอด ทีนี้อยู่มา มีเพื่อนของแก ได้จัดงานที่บ้านมีแขกมีอะไรมาเยอะแยะมากมาย ต้องการเนื้อ นะที่จะไปต้อนรับแขกเหล่านั้น ก็เลยมาที่บ้านของ บุรุษที่ฆ่าโค ในระหว่างนั้นบุรุษที่ฆ่าโคนี่เอาเนื้อมาให้ภรรยาต้มมาให้ภรรยาปิ้ง ตนเองก็ไปอาบน้ำอยู่ นะเพื่อนก็เลยมาถามว่ามีเนื้อไหมภรรยาก็บอกว่าไม่มี นะ แล้วเนื้อส่วนอื่นๆเพราะที่บ้านของเราเนี่ยมีแขกมา เธออย่าได้ทำให้เราชิบหายเลย ภรรยาของบุคคลที่ฆ่าโคนั้นก็เลยบอกว่ามีแต่เนื้อที่เอาไว้ให้เพื่อนของท่านนี่แหละ นะเพราะปกติเพื่อนของท่านเนี่ย ขาดเนื้อไม่ได้ต้องกินเนื้อทุกวันก็มีแค่นี้ นะที่เพื่อนสหายนั้นนะ มีแขกมาที่บ้านยังไงต้องเอาเนื้อให้ได้นะพอภรรยา ของบุคคลที่ฆ่าโคนะเผลอก็ขโมยเอาเนื้อไป นะเนื้อไม่มี บุรุษที่ฆ่าโคเนี่ยอาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาบ้านตัวเอง ภรรยาก็ยกอาหารมาก็มีแกงผักต้มผักแต่ว่าไม่มีเนื้อ ก็เลยถามว่าเนื้อไปไหน ภรรยาบอกว่าสหายของท่านขโมยเอาไปแล้ว นะเธอก็รู้นี่ว่าเราเนี่ย ขาดเนื้อไม่ได้นะอย่างนั้นเราไม่กินข้าว ภรรยาอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่กินนะ ก็กินข้าวไม่ลง แกก็เลยลุกไปถือมีด เดินไปที่หลังบ้าน มีโคตัวหนึ่งอยู่หลังบ้าน แกก็เอามือใส่เข้าไปในปากโคแล้วก็ดึงลิ้นออกมา เอามีดตัดที่โคนลิ้นของโคนั่นแหละ นะก็เอามาให้ภรรยาปิ้ง ภรรยาแกก็ปิ้ง เสร็จสับเรียบร้อยก็ยกมาวางไว้ นะที่ชามข้าว บุรุษคนนี้ นะ ด้วยวิบากกรรมตนเองฆ่าโคมาตลอด55ปี นะมันคงบาปกรรมหนักนะมันคงให้ผล ในระหว่างที่แก เอาลิ้นโคเนี่ย เป็นชิ้นๆวางลงในปากตัวเอง และลิ้นโคมันไปตัดลิ้นตัวเองขาด ตกลงในชามข้าว ร้องด้วยความเจ็บปวดเหมือนกับโคที่ถูกฆ่าเนี่ย ร้องไปทั่วบ้าน ลูกของบุคคลที่เลี้ยงโคเห็นก็ตกใจ แม่ก็บอกว่าให้เธอเนี่ยไปอยู่ในที่อื่น นะอยู่ในที่นี้มีมรณะภัยคือความตายนี่แหละจะเบียดเบียนเธอ เธอไม่ควรอยู่ที่ในที่นี้ ลูกของบุคคลที่ฆ่าโคเนี่ยก็หนีออกจาก เมืองสาวัตถี นะออกไปอยู่นู่นเมืองตักกศิลา ไปอยู่นู่น ประกอบอาชีพทำการทำงาน กับนายช่างทอง อยู่มาไม่นานบุคคลที่ฆ่าโคบุรุษที่ฆ่าโคนี่แกก็ตาย โคตัวนั้นก็ตายเหมือนกัน นะบุรุษที่ฆ่าโคนี่แกตายแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก โดยชีวิตตนเอง ฆ่าสัตว์มาตลอดนะเป็นบาปเป็นกรรม ตลอด55ปีได้รับความ เดือดร้อนทั้งในปัจจุบัน นะเวลาตายไปแล้วก็ยังได้รับความเดือดร้อนอีก ลูกของแกอยู่ที่เมืองตักกศิลาเล่าเรียนศิลปะ ในการทำทองคำ เป็นรูปต่างๆวันหนึ่งอาจารย์มีกิจข้างนอกก็เลยสั่งบอกว่าเธอลองทำ ทองคำนี้ให้เป็นเครื่องประดับดิ นะลูกของคนที่ฆ่าโคก็ทำทองคำได้สวยงามอาจารย์ก็มาเห็น ก็เลยว่าโอ้บุคคลนี้มีศิลปะไปอยู่ในพื้นแผ่นดินไหนก็ไม่อดอยาก นะก็เลยยกลูกสาวตัวเองให้แต่งงานกับบุตรของคนที่เลี้ยงโค อยู่กันมาก็มีลูกหลายคน ส่วนลูกๆของ แกก็กลับมาที่เมืองสาวัตถี นะพอกลับมาที่เมืองสาวัตถีก็ได้ฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า นะมีศรัทธาถึงพระรัตนตรัย ก็เลยไปรับพ่อตัวเองกลับมาพ่อตัวเองไม่เคย ทำบุญทำกุศลเลยจนอายุแก่ง่อม นะไม่เคยทำบุญทำกุศลเลย ก็เลยเห็นว่า เมื่อพ่อตนเองไม่เคยทำบุญก็เลยหาโอกาสนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่บ้าน ทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะชีวภัตก็คือภัตที่ทำให้บุคคลที่มีชีวิตอยู่อุทิศให้กับพ่อตัวเอง เมื่อพระพุทธเจ้ามาที่บ้านฉันเสร็จสับเรียบร้อย นะก็นิมนต์พระพุทธเจ้า อนุโมทนา บอกว่าภัตในวันนี้ข้าพเจ้าทำถวายเพื่อบุคคลที่มีชีวิตอยู่ ได้แก่บิดาของข้าพเจ้าเพราะว่าตลอดชีวิตไม่เคยทำบุญเลย พระเจ้าก็เลยเรียกอุบาสกมานี่ นะท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับบุคคลที่ ใบไม้เหลืองนะ ท่านเป็นเหมือนกับใบไม้เหลือง นะบุรุษแห่งพญายมคือความตายนะปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านตั้งอยู่ ใกล้ปากแห่งความเสื่อม เสบียงทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งแก่ตนเถิด จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านกำจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักถึงอริยภูมิ อันเป็นทิพย์ พระพุทธองค์แสดงธรรมนี้จบลงอุบาสก ก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นะเทศนาของพระองค์ก็เป็นประโยชน์แก่บุคคล ที่มาฟังในที่นั้นเป็นจำนวนมาก นี่แหละ ก็อาศัย ธรรมเหล่านี้แหละ นะจึงรู้ว่า เสบียงทางก็คือกุศล นะของพราหมณ์เนี่ยของอุบาสกคนนี้ ที่จะไปสู่โลกหน้านั้นยังไม่มีเลย นะเหมือนกับบุคคลที่เดินทางไกล มีข้าวสาร นะ ข้าวสารที่จะเป็นเสบียงทางก็ยังไม่มีเลย เราจะไปได้ยังไง ดังนั้นจึงฝาก ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว นะควรเป็นคนที่ไม่ประมาทในชีวิต ว่าชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด นะเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความตายเป็นที่สุด ไม่มีใครเลยที่จะไม่ตาย เมื่อรู้ว่าความตายมันอยู่เบื้องหน้า จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องหาเสบียง คือกุศลที่จะเป็นที่พึ่งให้เราไปสู่ในโลกหน้าได้ ดังนั้นวันนี้ก็เลยนำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังก็เห็นว่าสมเหมาะพอควร ขอให้ทุกคนนั้นมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดไปเทอญ